ค่ะดิฉันนะคะนางสาวจิรัติการทองช้อยนะคะ ชื่อเล่นชื่อว่าโบ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่คณะศึกษาศาสตร์ สาขาวิชาคณิตศาสตร์นะคะ และก็กำลังฝึกสอนอยู่ที่โรงเรียนอนุบาลพิษณุโลกด้วยนั่นเอง เดี๋ยววันนี้นะคะ โบจะพาทุกคนมารู้จักกับชุมชนรอบๆ โรงเรียนที่โบกำลังฝึกสอนอยู่นะคะ แล้วก็จะมาดูว่าช่วงเนี้ยโรงเรียนเขามีการจัดการเรียนการสอนกันอย่างไรในช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่วัดโพธิญาณนะคะ ซึ่งวัดนี้นะคะตั้งอยู่ใกล้กับโรงเรียนมากๆเลย ทางโรงเรียนนะคะ จึงมักจะมาทำกิจกรรมทางพระพุทธศาสนากันที่นี่บ่อยมากๆนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยลองไปดูลานกิจกรรมที่เขานะคะทำกิจกรรมกันดีกว่า ไปเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่ลานกิจกรรมนะคะ ที่เด็กๆเนี่ยมักจะมาทำกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาที่วัดโพธิญาณแห่งนี้นะคะ ซึ่งกิจกรรมที่พวกเขาทำเนี่ยก็จะมีการบวชบรรพชาสามเณรนะคะ การบวชศีลจารินี หรือการแห่เทียนเข้าพรรษาเป็นต้นนะคะ ซึ่งวัดแห่งนี้นะคะกับโรงเรียนเนี่ยห่างกันเพียงไม่เท่าไหร่เองนะคะ ใช้เวลาเดินทางน้อยมากๆ แค่เพียง 14 นาทีเท่านั้นเองค่ะ ซึ่งก็ทำให้สะดวกสบายต่อการจัดกิจกรรมมากๆเลยค่ะ ค่ะทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยลองไปชุมชนรอบๆโรงเรียนกันบ้างดีกว่านะคะ ชุมชนนั้นก็คือชุมชนหัวรอนั่นเองค่ะ เดี๋ยวไปกันเลย นี่นะคะก็คือสนามกีฬากลางจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ซึ่งเขาเนี่ยก็ให้ความอนุเคราะห์โรงเรียนนะคะ ก็คือให้ใช้เป็นสถานที่สำหรับการแข่งกีฬาสีภายในโรงเรียนนั่นเองค่ะ เด็กๆนะคะ ก็จะมาแข่งกีฬากันณที่นี่นะคะ แล้วก็จะมาประกาศผลรางวัลกันที่นี่ด้วยนะคะ ตรงนี้เลย โอเคค่ะ เดี๋ยวเรานะคะ ลองไปดูโรงเรียนของเราบ้างดีกว่าเนาะว่าโรงเรียนเนี่ยเขามีการจัดการเรียนการสอนกันอย่างไรนะคะ แล้วก็ชุมชนกับโรงเรียนนะคะ มีความสัมพันธ์กันอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราเนี่ยจะไปสัมภาษณ์คุณครูที่โรงเรียนกันด้วยเนาะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่โรงเรียนเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันที่โรงเรียนอนุบาลพิษณุโลกกันแล้วนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของประตูหนึ่งนั่นเอง แล้วก็ตรงนี้นะคะ ส่วนใหญ่เด็กๆเนี่ยก็จะมารอรถรับส่งกันณบริเวณตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นในส่วนของถนนหน้าโรงเรียนนะคะ ถ้าในบางวันเนี่ยมีการจราจรติดขัดนะคะ ทางสน.ตำรวจนะคะเขาก็จะให้ความ อำนวยความสะดวกให้พวกเรานะคะ โดยการจัดทีมตำรวจนะคะ มาดูแลความเรียบร้อยณหน้าโรงเรียนด้วยนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูข้างในโรงเรียนกันดีกว่าเนาะว่าเป็นยังไงกันบ้างไปเลย โอเคค่ะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆเข้ามาจากทางประตูหนึ่งนะคะ เพื่อนๆเนี่ยก็จะมาเจอกับศูนย์ปฐมวัยต้นแบบนะคะเลย หรือที่เราเรียกกันว่าเรือนไทยนั่นเองนะคะ เพราะว่าเป็นที่ที่ทำเป็นเรือนไทยที่เดียวในโรงเรียนนะคะ แล้วก็ทางด้านขวาตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นหอประชุมเฉลิมพระเกียรตินะคะ เด็กๆเนี่ยเขาก็จะมาส่วนใหญ่จะมาประชุมกันที่นี่นะคะ คนเนี่ยเดินมาอีกนิดนึงเนาะก็จะมาเจอกับอาคารปทุมมาวดีก็คืออาคารนี้เลย นี่ก็จะมี 3 ชั้นเนาะชั้นตรงนี้นะคะก็จะเป็นชั้นของพี่ป .5 ป .6 เนาะตรงนี้เป็นของป .5 ตรงนี้เป็นของป .6 นะคะ ซึ่งห้องที่โบสอนเนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้ 6.3 นะคะ แล้วก็ 6.5 จะอยู่ตรงนู้นนะคะ ส่วนชั้นนี้นะคะก็จะเป็นห้องที่ ห้องพักครูนะคะ ห้องพักครูป .6 จะอยู่ตรงนี้เนาะแล้วก็ตรงนี้เดินมาหน่อยก็จะเป็นพวกศูนย์อาเซียนอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้เนาะที่เป็นสะพานนะคะที่ได้ความอนุเคราะห์จากหลวงพ่อที่วัดโพธิญานะคะ เป็นคนออกทุนสร้างให้กับเด็กๆเนาะเอาไว้หลบฝนหลบแดดนะคะ เด็กๆได้ไม่เปียกกัน ตรงทางด้านตึกตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องของผู้บริหารฝ่ายต่างๆ ภายในโรงเรียนนะคะ ห้องผอ.รองผอ.ก็จะอยู่ตึกนี้นะคะ ทุกคนชั้นนี้เนาะก็จะเป็นห้องสมุดของโรงเรียนนะคะ ชั้นบนสุดจะเป็นห้องเรียนของนักเรียนชั้นป .4 ทุกคนเลยนะคะป .4.1 จะอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ 4.2 อยู่ริมตรงนู้นนะคะส่วนตรงกลางจะเป็น 4.3 ถึง 4.6 นั่นเองค่ะ เพื่อนเข้ามาทางประตู 2 ของโรงเรียนนะคะ เพื่อนๆเนี่ยก็จะสังเกตเห็นอันดับแรกเลยก็คือ ทางเดินใช่ไหมคะที่มีหลังคาให้เนาะตรงนี้นะคะก็เป็นความอนุเคราะห์จากผู้ปกครองนะคะ ที่เขาเนี่ยได้สมทบทุนให้กับโรงเรียนนะคะ เพื่อที่จะสร้างไว้ให้นักเรียนเนี่ยได้เดินทางได้สะดวกนั่นเองค่ะ เข้ามาทางประตู1นะคะผ่านตึกของป.5 และป.6 เข้ามาก็จะเป็นตึกของโครงการวิทย์และคณิตนะคะ ซึ่งอยู่ชั้น 3 นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นห้องที่โบเนี่ยกำลังทำการสอนอยู่ด้วยเนาะสอนอะไรก็จะสอนที่ห้องนู้นเลย ส่วนชั้น 2 นะคะก็จะเป็นห้องของวิชาภาษาอังกฤษนะคะ ชั้นล่างสุดจะเป็นห้องปฏิบัติการของวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ แล้วก็ท้ายสุดอยู่ตรงนู้นนะคะ จะเป็นห้องพยาบาลนั่นเองค่ะ ตรงนี้เนาะเป็นห้องพยาบาล แล้วก็ถ้าเราเดินมาหน่อยนะคะ ทุกคนเราก็จะมาเจอกับอังคารศรีสโรชานะคะ หรือก็คืออังคารนี้นั่นเองเนาะเป็นอังคารเรียนของนักเรียนชั้นป.3 และป.2 นะคะ ชั้นป.2 ก็จะอยู่ชั้น 2 ตรงนี้นะคะป.3 เนี่ยก็จะอยู่ชั้นบนสุดเลยเนาะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับครูสุนทรมั่นเจริญนะคะ ซึ่งเป็นครูในกลุ่มสาระคณิตศาสตร์นะคะ เดี๋ยวขอให้ครูได้แนะนำตัวกับทางผู้ชมหน่อย
ครับ สวัสดีครับ ผมสุนทรมั่นเจริญ เป็นครูอยู่ที่โรงเรียนอนุบาลพิษณุโลก จบการศึกษาปริญญาตรีวุฒิปสวที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒพิษณุโลก ตั้งแต่ปี 2527
ครูสอนมาที่โรงเรียนนี้นานหรือยังคะ
อ๋อ สอนมาตั้งแต่ปี 2559 ย้ายมาจากโรงเรียนบ้านน้ำดัน
อ๋อ
ตรงทอง
ค่ะ ค่ะแล้วในห้องเรียนนะคะก็คือจะมีเด็กหลากหลายประเภทใช่ไหมคะส่วนใหญ่ก็คือจะมีทั้งเด็กเรียนเด็กที่เขาไม่ค่อยส่งงานหรือว่าเขาอาจจะดื้อกับเราอย่างเนี้ยค่ะ
อื
ครูมีวิธีการรับมือกับเด็กยังไงบ้างคะ
ม เวลาในประสบการณ์สอนจริงๆนะ มันมีทั้งเด็ก เราก็ต้องมีการ เหมือนอย่างกับมีการได้ดูแลเด็กหรือว่า ทดสอบเด็กว่ามันมีเด็กที่ การเรียนเป็นแบบ ปานกลาง อ่อน แล้วก็เด็กเก่งนะกี่คนมีทั้งเก่งปานกลางและก็อ่อนแบ่งเด็กออกเป็นสามพวกด้วยกัน
ค่ะ
แล้วคราวนี้เด็กสามพวกที่เราสอนเนี่ยเด็กเก่ง เด็กเก่ง สอนครั้งเดียวเขาก็รู้เรื่อง
ค่ะ
ทำแบบฝึกหัด ก็ถูกหมดเลยดีหมดทุกอย่างเลย ซึ่งเด็กเก่งของโรงเรียนอนุบาลพิษณุโลกเนี่ย คือบอกเลยนะว่า แต่ละห้องนั้นมีเยอะ ก็คือไม่ใช่เด็กเก่งนะนักเรียนมีเยอะเมื่อก่อนเนี่ยมีประมาณ50คนเดี๋ยวนี้ก็ใกล้ๆ50ก็47 48 49 50อยู่ตรงนี้ซึ่งไอ้เด็ก40กว่าคนนะในหนึ่งห้อง เราแบ่งเป็นเด็กเก่งปานกลางและก็อ่อนเนี่ยสามพวกด้วยกัน เด็กเก่งรู้เรื่องเด็กปานกลางนี่ต้องสอน ต้องเข้าใจเอาใจใส่เขาแล้วเขาจะมา
อืม
ก็จะพัฒนาเป็นเด็กเก่งได้
ค่ะแล้วจากสถานการณ์โควิด-19 แบบเนี้ยค่ะโรงเรียนมีนโยบายให้ปรับรูปแบบการสอนใช่ไหมคะแล้ว
ใช่
คุณครูมีวิธีการสอนในช่วงนี้แบบไหนบ้างคะ
โอเคสอนก็ มีครูโบ ช่วยทำคลิปโอเคนะสอนโดยการใช้คลิป ครูก็ เขียนใบความรู้อาจจะเป็นตัวอย่างง่ายๆแต่ในความรู้เมื่อก่อนเนี่ยสอน2อาทิตย์เมื่อปีที่แล้วพูดถึงเดือนนี้นะเมื่อพูดถึงว่าสอนในช่วงโควิดซึ่งสอนออนไลน์นักเรียนเรียนออนไลน์ได้ยังไง
ค่ะ
ครูเขียนใช้ใบงานใบงานก็เป็นใบความรู้
ค่ะ
แล้วก็เป็นตัวอย่างซึ่งในใบความรู้และตัวอย่างเนี่ยจะต้องอธิบายให้นักเรียนเข้าใจอย่างละเอียดซึ่งจริงๆแล้วมันก็ไม่เหมือนกับที่เรา มาสอนที่โรงเรียน onsite ที่โรงเรียนสอน onsite ที่โรงเรียนครูทุกคนอยากให้เป็นอย่างนั้น
ค่ะ
เราก็จะเป็นอย่างนั้นเผอิญได้น้องมาก็จะมีสอนโดยใช้คลิป สอนโดยใช้ใบความรู้ เสร็จแล้วก็อธิบายให้นักเรียนได้ฟังแต่ตอนนี้ได้พัฒนาโดยใช้ Google Meet ขึ้นมาซึ่งน้องๆใช้ Google Meet เข้ามาได้มีการสนทนากับนักเรียน
อ๋อ
ก็ได้ใช้สอนทาง LINE
ค่ะ
ทาง Google Meet ซึ่งก็จะได้เห็นหน้าเด็กรู้เด็กว่าเด็กสอบถามยังไงอันนี้ก็ถือว่ามีประโยชน์ในส่วน
โอเคค่ะก็สำหรับคำถามสุดท้ายนะคะคือหนูอยากรู้ว่าชุมชนกับโรงเรียนนะคะมีความสัมพันธ์กันอย่างไรคะมีการดูแลช่วยเหลือซึ่งกันและกันอย่างไรบ้างคะ
ชุมชนกับโรงเรียนโรงเรียนอนุบาลพิษณุโลกเป็นโรงเรียน ประจำจังหวัดขนาดใหญ่เราดูแลช่วยเหลือโดยใช้เครือข่ายผู้ปกครอง
อืม
เครือข่ายผู้ปกครองระหว่าง3ชั้นอย่างเช่นชั้นประถมศึกษาปีที่6เนี่ย ก็จะมีเครือข่ายผู้ปกครองเสร็จแล้วก็จะมี กรรมการ สถานศึกษา มีประธานกรรมการสถานศึกษาซึ่งตั้งคณะกรรมการออกมาดูแลช่วยเหลือนักเรียนในทุกเรื่อง ถ้าขาดงบประมาณอย่างเช่นตอนนี้ที่นักเรียนที่สังเกตเห็นถ้าเข้ามาในอนุบาลพิษณุโลกเราจะเห็นทางเดิ
อ๋อ
นซึ่งจากประตูเนี่ยมาถึงอาคารเรียน
ค่ะ
เพราะเด็กฝนตก ตรงนั้นเนี่ยทางเข้าลำบากมากตกมาก แล้วก็รถราเข้ามาลำบากเด็กเดินลำบากก็จะมีทางเดินก็ผู้ปกครองมาช่วยเหลือดูแลในส่วนตรงนี้สะพานเชื่อมถึงซึ่งครูโบก็อาจจะ
อา
เห็นเนาะ
ใช่ค่ะเคยเห็นผ่านตาแล้ว
สบายในการเดินนักเรียนเดินผ่านก็ ไม่ต้องใช้ ทางเดินถ้าฝนตกก็เดินได้ เดินผ่านตรงนี้นะเพราะฉะนั้นก็ชุมชนก็ช่วยเหลือก็คือในนามของ คณะกรรมการสถานศึกษา วัดด้วยกับโรงเรียนด้วยโรงเรียนก็ช่วยเหลือเวลาโรงเรียนช่วยเหลือวัด ตอนที่มีงานลอยกระทงนะ
อืม
นักเรียนก็ไปช่วยทำงาน ก็คือทำกระทงแล้วก็ขาย นำเงินเข้าวัดไปช่วยขายกระทงบ้างโดยผ่าน นักเรียนที่มีจิตอาสาของโรงเรียน
อื ค่ะโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณครูสุนทรมั่นเจริญมากเลยนะคะที่มาให้เราเนี่ยได้รู้จักกับโรงเรียนแห่งนี้มากขึ้นค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดี
โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวโบนะคะจะพาทุกคนมาดูห้องที่โบนะคะใช้สอนเด็กๆตอนช่วงออนไลน์แบบนี้กันเนาะก็คือห้องของโครงการวิทย์คณิตนั่นเองค่ะเดี๋ยวเราลองไปดูโต๊ะทำงานโบเลยดีกว่าเนาะ
ห้องทำงานของโบนะคะจะอยู่ที่ศูนย์คณิตศาสตร์ ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะทำงานของโบเองนะคะ โบเนี่ยก็จะสอนเด็กๆผ่านทาง LINE และ Google Meet นะคะ ในทาง LINE โบก็จะมีการเช็คชื่อ การส่งงานหรือว่าสั่งงานให้กับเด็กๆนะคะ เมื่อโบเช็คชื่อเสร็จแล้วเนี่ยโบก็จะส่งคลิปการสอนให้เด็กๆไปศึกษานะคะ หลังจากนั้นก็จะให้เด็กๆกลับเข้ามาที่ห้อง Google Meet อีกรอบนึงค่ะ เพื่อที่จะทำโจทย์ไปพร้อมๆกัน และทริคเล็กๆสำหรับการสอนของโบนะคะ ก็คือจะให้เด็กนะคะแข่งขันกันโดยใครทำโจทย์ถูกต้อง 20 คนแรกนะคะ ก็จะได้คะแนนสะสมไปเลยค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ถ้านักเรียนเกิดเบื่อขึ้นมาโบก็มีเกมออนไลน์ให้เด็กๆเล่นค่ะ อย่างเช่น Wonder Go Kahoot Quizizz เป็นต้นนะคะ ในส่วนของการบ้านโบจะพยายามให้เด็กๆทำภายในชั่วโมงให้เรียบร้อยนะคะ
โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยลองไปดูห้องเรียนของเด็กๆกันดีกว่าเนาะว่าเด็กๆเนี่ยเขาเรียนบรรยากาศห้องเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะไปกันเลย จบคลิปนี้นะคะเราก็ลองมาพูดคุยความรู้สึกหลังจากที่โบเนี่ยได้ฝึกสอนมาตลอดระยะเวลา1เทอมกันดีกว่าเนาะซึ่งความรู้สึกแรกเนาะเราก็อยากจะบอกว่างานครูเนี่ยเป็นงานที่เยอะมากๆเลยนะคะแต่ด้วยความที่ว่าเราอาจจะยังไม่เคยคุ้นชินกับงานแบบนี้เนาะมันก็เลยทำให้เราเนี่ยต้องใช้ความพยายามมากหน่อยนะคะวิธีแก้ของโบเนาะงานไหนที่เราไม่ถนัดนะคะเราก็ต้องไปปรึกษาคุณครูที่เขานะคะมีประสบการณ์มากกว่าเรานะคะหรือว่าไปหาคุณครูที่เขามีความถนัดทางด้านนั้นๆเลยนะคะอย่างเช่นโบเองเนี่ยก็ไม่ค่อยเก่งเรื่อง IT นะคะก็ต้องไปปรึกษากับคุณครูเทคโนโลยีบ้างนะคะเพราะว่าเขาเนี่ยเรียนมาทางด้านนี้โดยตรงเนาะเขาก็อาจจะมีคำแนะนำดีๆมาให้เราบ้างนั่นเองค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตั้งแต่ฝึกสอนมานะคะเราเนี่ยเจอเด็กหลากหลายรูปแบบมากเลยค่ะทั้งเด็กที่ตั้งใจเรียนเด็กที่ไม่ส่งการบ้านเนาะแล้วก็เด็กที่ไม่ค่อยเข้าเรียนของเรานะคะซึ่งวิธีการแก้ของโบนะคะโบเนี่ยก็ได้ไปถามเด็กๆที่เขาไม่ค่อยส่งการบ้านนะคะว่าทำไมหนูถึงไม่ส่งการบ้านของคุณครู ซึ่งคำตอบที่เด็กให้กับโบมานะคะ ก็คือเด็กๆแหละเขาพยายามจะทำการบ้านของเราแล้วนะคะ แต่ว่างานอื่นๆนะคะ มันมีเยอะมากเกินไปทำให้เขาเนี่ยไม่มีเวลาที่จะมาทำของเราเลยนะคะ ตรงนี้เนี่ยโบก็แก้ปัญหาโดยการที่ให้เด็กๆนะคะทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกันในห้องเรียนเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นการที่เราเนี่ยได้เฉลยให้เด็กๆได้รู้คำตอบ แล้วก็รู้วิธีทำของข้อนั้นๆด้วยนั่นเองนะคะ แล้วก็ อย่างสุดท้ายนะคะ ก็คือ โดยรวมแล้วเนี่ยถ้ากล่าวโดยรวมแล้วนะคะ ความรู้สึกโดยรวมก็คือยังรู้สึกสนุกกับการสอนอยู่นะคะ เรายังรู้สึกว่ามีความสุขที่จะแบ่งปันความรู้ที่เรามีเนี่ยให้กับคนอื่นอยู่เนาะตรงนี้ก็ยังไม่มีปัญหาในส่วนของตรงนี้นะคะ ก็รู้สึกว่ายังสอนเด็กสนุกนะคะ แล้วก็ยินดีที่จะให้ความรู้กับเด็กๆต่อไปด้วยค่ะโอเคค่ะทุกคนวันนี้เป็นไงกันบ้างเอ่ยหวังว่าทุกคนนะคะจะได้รู้จักกับโรงเรียนที่โบเนี่ยได้ฝึกสอนอยู่นะตอนนี้มากขึ้นนะคะ วันนี้เราก็ได้รู้ว่าโรงเรียนเนี่ยเขาได้มีการจัดการเรียนการสอนอย่างไรในช่วงโควิดแบบนี้เนาะแล้วก็ยังได้รู้ว่าชุมชนกับโรงเรียนเนี่ยเขามีความสัมพันธ์กันอย่างไรด้วยนะคะ หวังว่าวิดีโอนี้นะคะจะเป็นประโยชน์แก่คนที่สนใจนะคะ ไม่มากก็น้อยเนาะสำหรับวันนี้นะคะโบก็ขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย